เกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตค่ะซึ่งก่อนหน้านี้วันสองวันที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามเนี่ยชะลอไม่มีดิจิตอลวอลเล็ตแล้วเพราะว่ามีการยกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านเนี่ยกระจายไปสี่โครงการใหญ่ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมครม.เขาก็มีมติเห็นชอบแล้วนะคะกับแผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงินก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะตามที่กระทรวงการคลังเป็นผู้เสนอนะคะตามมติของคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะเมื่อวันจันทร์และก็เข้าครม.เมื่อวานนี้นะคะซึ่งซึ่งท่านนายกนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะท่านนายกก็ย้ำแบบนี้นะคุณฟังอ่าอ่านะคะนี่ก็เป็นเรื่องของดิจิตอลนะก็แน่นอนว่าสี่ด้านที่ว่าเมื่อสักครู่นะเป็นแผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจในกรอบวงเงินก็คือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทนะตามมติของคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะคุณฟังอ่าท่านนายกก็พูดเรื่องนี้นะคะบอกว่าอ่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะและก็เป็นการรับฟังข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะจากหลายฝ่ายทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์นะคะที่ขอให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจค่ะเมื่อรับฟังแล้วก็เลยจำเป็นต้องปรับนะคะนโยบายเศรษฐกิจที่จำเป็นเร่งด่วนเพื่อสร้างรากฐานการเติบโตระยะยาวและก็เศรษฐกิจเนี่ยให้ดีขึ้นค่ะโดยจะเป็นการปรับเปลี่ยนนะคะเงินก้อนนี้เนี่ยมาลงทุนในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและก็ลงทุนอ่านะคะในมนุษย์ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามเลยบอกว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยก็ผ่านไปนะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยได้จริงหรือเปล่า แล้วก็เฟสสามเนี่ยมีการชะลอเพราะว่าไม่มีเงินแล้วใช่ไหมนะคะท่านนายกบอกว่าเป้าหมายของการทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแปลว่ากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดค่ะซึ่งรอบแรกกับรอบสองเนี่ยเรากระตุ้นไปแล้วโดยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบางแล้วก็ผู้สูงอายุจากนี้ไปเนี่ยเรามีเรื่องของกำแพงภาษีของสหรัฐเข้ามาฉะนั้นเนี่ยต้องมีการทบทวนค่ะซึ่งข้อเสนอจากธนาคารแห่งประเทศไทยและก็สภาพัฒน์ ก็ขอให้ทบทวนเรื่องนี้ว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะสามารถใช้อะไรที่จำเป็นเร่งด่วนกว่าในเรื่องของเงินดิจิตอลอ่านะคะก็คือการ อ่าเขาเรียกนะรูปแบบของการกระตุ้นน่ะว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรก็เรียงลำดับตามความสำคัญอะไรจำเป็นขณะนี้เกิดผลกระทบกับประเทศที่สุดสูงสุดก็เลยต้องมาทบทวนใหม่ค่ะพอถามอีกผู้สื่อข่าวถามอีกว่านายกใช้คำว่าชะลอแปลว่าคนเนี่ยยังหวังอยู่นะ หรือจริงๆแล้วเป็นการยกเลิกแต่ว่ารัฐบาลไม่กล้าพูดเพราะว่ากลัวผลกระทบด้านฐานเสียงหรือเปล่าอ่านักข่าวก็ยิงตรงเลยท่านนายกบอกว่าเราต้องพูดคุยกันให้เข้าใจว่าตอนนี้ปัญหาที่เข้ามาแทรกคิดว่าประเทศไทยก็คงไม่อยากได้ปัญหานี้เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ก็แปลว่ามันจะเกิดประโยชน์ตรงไหนมากที่สุดเราก็เน้นตรงนั้นมากกว่าฉะนั้นถามว่าเราไม่บอกคำว่ายกเลิกใช่ไหมเพราะถ้าสมมุติว่าเรากลับมาทำอีกในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยจะได้ผลมากที่สุดเราก็หวังว่าเราก็อยากทำอะไรที่ให้เป็นประโยชน์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศมันก็ต้องได้ทำค่ะฉะนั้นคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะมาทบทวนกันใหม่ก็คือการแจกเงินหมื่นหรือว่าเงินดิจิตอลเนี่ยยังไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดฉะนั้นเราก็ต้องฟังนะคะถามว่าตัวกระตุ้นไหนตอนนี้เนี่ยดีที่สุดสำหรับประเทศอ่านั่นก็คือสิ่งที่เราต้องทำอยู่ค่ะนะคะกับสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับกำแพงภาษีนะคะก็คือกำแพงภาษีของทรัมป์ที่มีการปรับขึ้นนั่นแหละตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะเฟสสามก็ไม่มีแล้วนะคุณฟังได้แค่เฉพาะเฟสหนึ่งกับเฟสสองนะคะส่วนเฟสสามแล้วก็เฟสสี่ที่เป็นเขาลางเนี่ยอันนี้ก็จบไปแล้วนะจบไปแล้วค่ะ